ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยรอบดึก และฮานอยเอ็กต้าของมาดามยู วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สาม กับ หก เจาะ สามสอง สามเจ็ด เน้น สามหนึ่ง สามสี่ เจาะ หกหนึ่ง หกห้า เน้น หกสอง และ หกเจ็ด ชุด สาม ตัว แปด สาม หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ